ใกล้เข้ามาแล้วช่วงเวลาที่แฟนหนังสายสยองและคอเกมทั่วโลก รอคอยกับภาพยนตร์ในจักรวาลเมืองหมอกสยองขวัญ Return to Silent Hill ที่จะกลับมาให้ทุกคนได้สะพรึงกับความหลอนอีกครั้ง ล่าสุดมงคลเมเจอร์ได้เผยโปสเตอร์แรกอย่างเป็นทางการของภาพยนตร์ ที่โฟกัสไปยังตัวละครหลัก เจมส์ ซันเดอร์แลนด์ เจเรมี เออร์วีน พร้อมทั้งเงาร่างอันคุ้นเคยของตัวละครไอคอนความสยองอย่าง Pyramid Head ที่สะท้อนอยู่ในตาของเจมส์ Return to Silent Hill เล่าเรื่องของเจมส์ ชายหนุ่มผู้ถูกอดีตตามหลอกหลอน เขาได้รับจดหมายลึกลับจากแมรี่ ภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้ว นำทางให้เขากลับเข้าสู่เมืองที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่รู้จัก แต่ตอนนี้กลับเป็นฝันร้ายที่เขาไม่อาจหลีกหนีได้อีกต่อไป การกลับมาของแฟรนไชส์เมืองห่าผีครั้งใหม่นี้ ยังคงได้คริสตอฟ แกนส์ผู้กำกับคนเดิมที่เคยพา Silent Hill ภาคต้นฉบับเมื่อปี สองพันหก ที่ดัดแปลงจากวิดีโอเกม Silent Hill ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย ทั้งรายได้และคำวิจารณ์ ศาสตร์ความสยองขวัญขั้นสุดพร้อมนักแสดงนำ เจเรมี เออร์วีน ที่รับบทเจมส์ ซันเดอร์แลนด์ นอกจากนี้ยังมีฮันนา เอมิลี่ แอนเดอร์สัน รับบทแมรี่ เครน และอีวี เทมเพิลตัน ซีรีส์ Wednesday ซีซั่นสอง รับบทลอร่าร่วมแสดงด้วย เมืองที่ถูกปกคลุมไปด้วยหมอก อันตรายจากสัตว์ประหลาดสุดสยอง และร่องรอยของบาดแผลที่ฝังลึกในใจกำลังจะพาเจมส์ดำดิ่งลงไปในความมืดมิด ความลับที่ถูกไขปริศนา จะนำเขาไปสู่ความจริงอันน่าสยดสยองใน Return to Silent Hill พร้อมฉายไทย ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบหก ในโรงภาพยนตร์